วันนี้ครับทุกคนผมมีกระเป๋าที่เป็นสินค้าจริงก่อนเอาไปส่ง ผมจะเอามาแชร์ให้ทุกคนดู นี่ครับทุกคน เป็นกระเป๋าคาดอกคาดเอวรุ่น6ซิปเป็นรุ่นขายดีทุกคน เป็นรุ่นที่ทุกคนเห็นคุ้นตาคุ้นชินอยู่แล้วเนาะแต่ทีนี้มันมีความพิเศษครับทุกคน ความพิเศษก็คือใบนี้ซับหนังผิว ผมเปิดให้ทุกคนดูก่อนนะ นี่ ข้างบนเนี่ยเป็นหนังวัวปั่นนิ่มสีแทน ข้างล่างเนี่ยเป็นหนังออยด้าน ก็ไม่ด้านนะลงแว็กแล้วนิดหน่อย เป็นสีโอวัลตินครับทุกคน ผมอยากให้ทุกคนดูรายละเอียดกระเป๋าลูกยืนมันเลยเนาะ ใช้หนังออยด้านทุกคนนะ หนังออยด้านสีน้ำตาล โลโก้เขียนว่า Hopget นะ เป็นชื่อแบรนด์ยี่ห้อร้านลุงนะ HOP ก็คือชื่อพ่อกับชื่อแม่รวมกันครับทุกคนนะ ส่วน Get เป็นชื่อลุงลุงชื่อลุงเกต ตรงนี้เส้นด้ายเป็นเส้นด้ายสีน้ำตาล เห็นไหมมันจะกลืนไปกับกระเป๋าเลย เส้นด้ายสีน้ำตาล กระเป๋าเป็นกระเป๋าสีน้ำตาล หนังสีน้ำตาล เส้นด้ายสีน้ำตาลนะอะไหล่ทุกคน หมุดย้ำเป็นสีทองเหลืองปัดดำ ตัวเลื่อนสายครับเป็นสีทองเหลืองปัดดำคลิปล็อกก็จะเป็นสีทองเหลืองปัดดำ สายที่ใช้ตัดกระเป๋าใบนี้เป็นสายขนาด 3.2 ทุกคน สายขนาด 3.2 ซิปตรงนี้เป็นซิป YKK เบอร์ 5 สีทองเหลืองปัดดำครับทุกคนนะ แบรนด์ YKK นี่ใช้ทนใช้นานแล้วก็ลื่นด้วยนะทุกคนนะ รูดให้ดูสักหน่อย หางซิปเป็นหางซิปหยดน้ำยาวครับทุกคน ต่อมาครับตรงข้างด้านหน้าครับทุกคนนะ รุ่นนี้ตั้งแต่ปีใหม่มาทุกคน จะมีกุ้นเรียบร้อยแล้ว กุ้นตรงนี้มีไว้เพื่อ 2 อย่างนะทุกคนนะ เพื่อ 1 เพิ่มความสวยงามให้กับกระเป๋านะ ดูมีอะไร และ 2 ก็คือทำให้กระเป๋าอยู่ทรง กุ้นเนี่ยจะช่วยรักษาทรงกระเป๋าเนาะ กุ้นนี่เป็นกุ้นอย่างดีทุกคน กุ้นอย่างดีคือยังไง กุ้นอย่างดีคือกุ้นที่มีอายุการใช้งานนาน โดยกระเป๋าทั่วๆไปอ่ะกุ้นที่ใช้จะเป็นแท่งพลาสติกหรือเป็นเส้นเอ็น พอใช้ไปนานๆอ่ะแท่งพลาสติกหรือเส้นเอ็นเนี่ยมันก็จะแข็งกรอบ ถ้ามันหักด้านในแล้วแทงทะลุหนังด้านนอก มันสามารถดึงออกมาได้เป็นเส้นเลยทุกคนนะ แบบนั้นคือกุ้นจะพัง กุ้นอันนี้เป็นกุ้นอย่างดีทุกคน กุ้นอย่างดีคือกุ้นที่ทำจากด้ายเทียนขนาดใหญ่ เป็นด้ายเทียนเบอร์0มันจะไม่หัก มันเป็นเส้นด้ายทุกคน มันงอไปงอมาได้ เพิ่มความสวยงามทำให้กระเป๋าอยู่ทรง มีกุ้น2ที่ ตรงกรอบด้านหน้าตรงนี้ และตรงด้านบน เดี๋ยวผมจะสะพายให้ดูทุกคนนะ หากผู้ดูที่ดูอยู่ตอนนี้ และสนใจสั่งตัดกระเป๋าหนังแบบนี้นะ สามารถทักผมติดตามผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับทุกคนนะ Facebook YouTube IG Line ตอนนี้มี TikTok แล้ว ผมจะคาดเอวให้ทุกคนดู กระเป๋าใบนี้สั่งตัดโดยคุณสูญญากาศนะ ชื่อ ID ใน Line เนาะที่ทักมา ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวจะส่งให้วันนี้ก่อนเที่ยงเลยครับ ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ